ขอนำเสนอโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย จังหวัดลพบุรี ที่มาและความสำคัญ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ได้มีแผนในการที่จะดำเนินโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้ แก่นักเรียนเยาวชนให้ได้รับการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมจากห้องเรียนให้สามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน ที่มาและความสำคัญ จังหวัดลพบุรีได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนเป้าหมาย และนักเรียนเป้าหมาย ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่งจำนวนหกโรงเรียน นักเรียนเป้าหมายประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขตสองจำนวน สิบสอง โรงเรียน นักเรียนเป้าหมายประมาณ สี่ร้อย คน และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม นักเรียนเป้าหมายประมาณ เจ็ดสิบสอง คน ซึ่งโรงเรียนในกลุ่มเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตสองจำนวน สิบสอง โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมจำนวน ห้า โรงเรียน รวมถึงโรงเรียนตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพจำนวน เจ็ด โรงเรียน มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสี่ คน ซึ่งโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์เป็นโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายตามโครงการนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ข้อมูลนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามจำนวน ยี่สิบสอง คน อ่านไม่ออกอยู่ในระดับพอใช้ แปด คน ปรับปรุง ห้า คน เขียนไม่ได้ ระดับพอใช้ สิบเอ็ด คน ระดับปรับปรุง เก้า คน สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จำนวน สามสิบสี่ คน อ่านไม่ออกอยู่ในระดับพอใช้ สามสิบสอง คน ปรับปรุง ศูนย์ คน เขียนไม่ได้ระดับพอใช้ สิบสี่ คน ระดับปรับปรุง ศูนย์ คน สาม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน ห้าสิบสาม คน อ่านไม่ออกอยู่ในระดับพอใช้ สี่สิบเก้า คน ปรับปรุง ศูนย์ คน เขียนไม่ได้ระดับพอใช้ สามสิบเจ็ด คน ระดับปรับปรุง ศูนย์ คน สี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน สิบหก คน อ่านไม่ออกอยู่ในระดับพอใช้ สิบห้า คน ปรับปรุง ศูนย์ คน เขียนไม่ได้ระดับพอใช้ เจ็ด คน ระดับปรับปรุง ศูนย์ คน แนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยในปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายโครงการ หนึ่ง สำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลรายบุคคล และเป็นข้อมูลพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สอง แบ่งปัญหาที่ต้องการแก้ไขเป็นกลุ่มปัญหาดังนี้ สองจุดหนึ่ง กลุ่มอ่านพยัญชนะสระไม่ได้จำนวน สี่สิบห้า คน สองจุดสอง กลุ่มอ่านได้แต่จับใจความไม่ได้จำนวน สิบแปด คน สองจุดสาม กลุ่มอ่านไม่คล่องและจับใจความไม่ได้จำนวน ยี่สิบสอง คน สองจุดสี่ กลุ่มอ่านคำยากคำแปลกไม่ได้จำนวน สิบเอ็ด คน สองจุดห้า กลุ่มจำตัวสะกดไม่ได้จำนวน สิบสอง คน สองจุดหก กลุ่มอ่านพยัญชนะบางตัวคล้ายกันไม่ได้จำนวน สิบเจ็ด คน รวมกลุ่มปัญหาที่ต้องแก้ไข หก กลุ่มด้วยกัน จำนวนนักเรียนที่ต้องแก้ไข หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สาม จัดครูอาสาเพื่อสอนเสริมให้กับนักเรียน ซึ่งมีคุณครูอาสาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในกลุ่มเป้าหมายให้สูงขึ้น สี่ คุณครูมีการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นในรูปแบบต่างๆ และการใช้สื่อที่หลากหลาย ห้า สื่อการสอนได้รับจากเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี อาทิ สื่อเสริมปัญญาเยาวชน หนังสือแบบเรียน แบบฝึกหัด นิทาน อุปกรณ์การเรียน เช่น ดินสอ ดินสอสี ยางลบ สมุด ฝึกคัดลายมือ และถุงยังชีพการศึกษา ในการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เพื่อให้มีการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ให้สูงขึ้น
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะทบทวนพยัญชนะให้นะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
สี่สิบตัว
อ่านักเรียนจำได้ทุกตัวหรือยัง
จำได้
แน่ใจนะถ้างั้นคุณครูต้องทดสอบนะคะ อ่า ใครจะตอบ ตัวอะไรลูก
ทหาร
เก่งมากทำไงลูกปรบมือให้เพื่อนนี่คือถอดทหารจำไว้ด้วยนะคะทอทหารเขียนอย่างไร ใครจะตอบตัวอะไรลูกบอใบไม้ถูกไหมคะ ถูก พยัญชนะบางตัวนักเรียนอาจจะจำสับสนนะคะคุณครูก็ฝากไว้นักเรียนอย่าลืมไปทบทวน นักเรียนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไหมลูก ได้อ่าไหนลองทดสอบ ลองทดสอบดูอ่าเริ่ม
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆัง ปิด เป็น
พิปกิน
ปิดกินเป็นผีตัวเล็กๆอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในป่าเมืองอังกฤษกระท่อมน้อย
กระท่อม
กระท่อมน้อยของเขาซ่อนของต้น
เรามาฝึกการอ่านกันเป็นนิทานอีสปอันนี้อ่านพร้อมกันเรื่องอะไรหนึ่งสองสาม เกี่ยวกับกระต่ายตื่นตูม ยอดอ่านเริ่มบรรทัดแรก กระต่ายฝูงหนึ่งอ หากินอย่างระมัดระวัง
แอ แอ ไอ ไอ อ อ อา
ผลการดำเนินงานเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณครู โรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์ได้ขับเคลื่อนส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามโครงการขับเคลื่อนเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ระหว่างเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ระยะเวลาในการดำเนินงาน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา จากการวางแผนงานและดำเนินการตามแผนงานที่ได้รับประชุม ของคณะทำงานอาทิ ผู้บริหาร ฝ่ายวิชาการ ครูภาษาไทย และครูอาสาทุกท่าน ต่างเห็นความสำคัญ และมีจุดมุ่งเน้นเดียวกันในการนำพาความรู้ ความสามารถของคุณครู ในด้านทักษะกระบวนการความรู้ในการสอน การใช้สื่อ และเทคนิคการสอนที่หลากหลาย มาสู่ผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ในการอ่านออกเขียนได้ ที่ดีขึ้นของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงานเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักเรียน นักเรียนมีความสนใจในสิ่งที่คุณครูสอน โดยคุณครูได้นำสื่อทางเทคโนโลยี เข้ามาช่วยในการสอน รวมถึงสื่อทำมือ และกระบวนการที่สนุกสนาน เพลิดเพลิน สอดแทรกไปกับการสอน อาทิ เกม นิทาน และการลงมือทำชิ้นงาน ซึ่งถือเป็นก้าวแรกในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านออกเขียนได้ เพราะเมื่อนักเรียนมีความสนใจ ย่อมต้องรักในสิ่งที่ทำ เมื่อคุณครูทำให้นักเรียนสนใจในวิธีการสอนได้ นักเรียนย่อมรักในการอ่านเขียนขึ้นไปตามลำดับ ผลที่คาดหวังหลังจากหมดระยะของการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทยจังหวัดลพบุรี กลุ่มเป้าหมายของโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์จะมีค่าเป้าหมายด้านการอ่าน ไม่ออกเขียนไม่ได้ ลดลงอย่างน้อยร้อยละ สามสิบ ของกลุ่มเป้าหมาย เนื่องด้วยการดำเนินการต้องใช้ทักษะเวลาในการฝึกฝน และส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์กำหนดค่าเป้าหมายที่คาดว่าจะดำเนินได้ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์ขอขอบพระคุณค่ะ